สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เรามาอยู่ในแมปสร้างโดรนนะฮะ นี่นะโดรนที่ ก็ตามชื่อนะฮะสร้างโดรนก็โดรนนะฮะ โดรนก็คืออ๋อ แล้วตอนนี้พี่ก็กำลังสร้างอยู่เลยนี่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 ชึบชึบ แล้วถ้าน้องๆจะอยากให้พี่ทำแมปอะไรก็พิมพ์มาบอกได้เลยนะ โอ้ มันดีอย่างนี้นี่เองวีดวีดเอีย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 ด ตูม โอ้ นี่แอะ ขับไปอย่างเร็วไว ฟึบ เกือบโดนเกือบโดนเกือบโดนโอ้ my god โอ้ไม่ไม่ไม่โดนเลยหนึ่งดอก อะทำไมเครื่องค้างล่ะ เอ๊ะทำไมกระโดดออก ฮะ What the เราจะซื้ออะไรดี เอาเป็น เดี๋ยวเก็บเงินให้ถึง500ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยโอ๊ย ตูม โนเมมีกงเยงอยู่จุม่วงช่างเวลา นี่แบบนี้แหละ เอาไอ้สองอันนี้ออกไปก่อนไอ้สองอันนี้ออกไปก่อน อันนี้คือที่พี่ซื้อมานี่พี่กะกะนะว่าน่าจะพอ นี่รถ เนี่ยของพี่ สวยจริงๆเลย ชึบชึบ ชึบ ชึบชึบชึบแบบนี้แหละ ขอหน่อย อีกบล็อกหนึ่ง ใช้บล็อกเยอะอยู่นะ โอ้โห เพิ่งเห็นเงิน หายไปเลย เงินนี่คือแบบหายตัว ชึบนี่แหละ ชึบ เอ้ย บล็อกกระจกบล็อกกระจก แบบนี้เลย แบบนี้แหละของดี แล้วก็ค่อยเอาใบพัดมาวางด้านบนก่อนนะ มันไงอัจฉริยะ โอ้เดี๋ยวมันไม่สมส่วนเอาอีกอันนึง นี่เอาสมส่วนนะนี่สมส่วนแล้ว เอียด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 อย่างนี้แหละ โหมัน อุ้ยกึบโอ้โห กูกูกากา แช่ ไปไม่ไปไม่รอบนี้เราจะต้องเลี้ยวมาทางนี้แล้ว ไปหน่อยไปหน่อย เฮ้ยไปหน่อยพยายามเข้าทางนั้นให้ ได้พยายามเออนี่เนี่ยนี่เนี่ยเฮ้ยเฮ้ยแกจะโดนจะโดน ปับ เออเออเออ หมดแล้วสภาพ วิ เกือบโดน เฮ้ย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 โบใจเย็นโบโบโบมันเร็ว เร็วเกินเร็วเกินเร็วเกิน เชื่อ นี่ขนาดแค่200พี่ยังจะควบคุมไม่ไหวนะ200ไมล์ต่อวินาที ตูมเรียบร้อยฮะ มัวแต่มองความเร็วนะฮะ พระอินทร์เรียบร้อยเลย ผมไม่ต้องการเยอะๆเลย โอ้โหเครื่องแรกเลย ชึบอย่าง นี้แหละ แล้วเราเอาไปเก็บแบตเตอรี่เยอะๆเลยแล้วกัน โซนนี้โซนเก็บแบตเตอรี่ เป็นไงโดรนที่มีทุกระบบ ชึบใส่แบตเตอรี่ไปด้วย ใบพัด มาอยู่ด้านบน นึกสภาพไม่ออกเลย นี่เราสร้างแค่แป๊บเดียวเงินเราเกือบหมดเลย โอ้แหลกแหลกอยู่นะโอ้โหโอ้โหแหลกเลยแหลกเลย อันนี้แหลกจริง 225 ไมล์อันนี้แหลกจริง อันนี้แหลกเลยอ่ะ อันนี้คือแหลกแหลกเลยอ่ะ โอ้ยโอ้ยเกือบอุ้ยไม่งโอ้แอะนั่นตายแต่ดูไปดูมามันเหมือนเครื่องบินมากกว่าโดรนอีกนะก็ไม่รู้อะแต่ว่าเก็บก่อนเก็บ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 ไม่ใช่พี่เอาโมเดลเครื่องบินจากอีกแบบหนึ่งที่พี่ชอบเล่นมาใส่นะ แต่ว่ามันก็ทำได้นี่หว่าเพราะถ้าน้องๆสงสัยว่าเอ้ยพี่แล้วไอ้โมเดลที่พี่ทำอ่ะมันเป็นแบบไหนอ๋อได้เดี๋ยวพี่สร้างให้ดูเลยมาโอ้โหเยอะแล้วก็ที่นั่งคนขับตรงนี้แล้วก็บล็อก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 บล็อกบล็อกบล็อกตรงนี้นะฮะแล้วจากนั้นพี่ก็ต้องเปิดตรงนี้นะฮะ นี่ เพราะว่าพี่จะใส่แบตเตอรี่นะฮะไอเจ้า map นั้นคือน้ำมัน แต่ว่า map นี้คือแบตเตอรี่ อย่างนี้แล้วจากนั้นก็แค่เอาบล็อกมาต่อสองข้างอย่างนี้ แล้วจากนั้นก็แค่นี้เอง เฮลิคอปเตอร์ นี่ฮะเฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์ คอปเตอร์ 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 มอนุก็มอดิคอปเตอร์ คอปเตอร์ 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 เฮลิคอปเตอร์ อันนี้เป็นโมเดลจาก map สร้างเฮลิคอปเตอร์เลยนะฮะ แต่ว่าวันนี้เรามาเล่นโดรนไงแต่ว่า โดรนมันมีใบพัดเหมือนเฮลิคอปเตอร์กันก็ใช้โมเดลเฮลิคอปเตอร์ซะเลย เข้าไป และจากนั้นก็ กูกากากา โอเค ไม่ใช้อันนั้นและ เออกด เราจะไม่ใช้แบบเล่นแล้วนะ เราจะสร้างแบบเอาจริง โหมดเอาจริง เออจริงสิว่าแล้วไอ้เจ้า 99 Night in the Forest มันมีอัปเดตด้วยนะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้าพี่ลง 99 Night in the Forest นะฮะ For อ๋อซิมินีอ๋อ for อ๋อซิมินีอ๋อเนี่ยซิมินีอ๋อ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 เลยอ่ะอ๋ออ๋ออ๋อของจริงอ่ะอ๋อเลยอ่ะ แปลกๆนะที่พี่ทำอะไรกับลุงหลังอะหลังลุงเขาอะ เอาเป็นว่าอย่าใส่ใจเรื่องนั้นเลยนะฮะ อย่าคิดลึกด้วยนะไอ้เรื่องนั้นอะ แบบอย่าเลยนะคิดลึกอะ โอ้ยก็เพิ่มไปหลายรอบวันนี้จะให้อะไรนะเดี๋ยวเลิกไม่เพิ่มเลย ชึบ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  โอ้ยเยอะๆเลยเยอะๆเยอะๆเลยเยอะมากด้วยนะ ชึบชึบป้องกัน ระบบ security ขั้นสูงสุด ที่นั่งคนอ๋อที่นั่งคนอ๋อ อ๋อ ใบพัด วางใบพัดวางใบพัดวางใบพัด วางใบพัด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  วางใบพัด กลางกลาง ชึบเรียบร้อย โอ้ ความเร็ว โอ้โห โอ้โห จะควบไม่ติดจะควบคุมไม่ได้ ตูม งั้นเอาเป็นว่าคลิปนี้พอแค่นี้ก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ บ๊ายบาย